สวัสดีครับผมเป้งและหนุ่มนะครับจากรายการ
สวัสดีครับ
Outdoor นะฮะ
ใช่ครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เป็นตัวแทนมาอวยพรวันปีใหม่ครับ ปี 2556 ให้แก่แฟนๆชาว FANTV ทุกคนครับ
ก็วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานความรักทุก ๆ อย่างนะครับก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ happy happy ทุกคนนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ สวัสดีครับ โอ้ย
อืม
เจ๋งว่า
เออ
สาวๆนี่ <laughs> เพียบเลย คุณพี่นี่ต้องเป็นโมเดิร์นด็อกแน่เลยใช่ไหม ฮะ
คุณวัดจากอายุของหน้าตาหรือไงครับ
ใช่ไหมครับ บ้า
เขาเพิ่งจะ21เอง พอพระอาทิตย์ตกดินผับก็จะเปิดทำการ
เฮ้ย
จริงๆก็เปิดทำการถึงเช้าเลย
แล้วเราก็ไม่เคยเข้าผับด้วยดิ
เราก็ไม่เคย
เหล้ายาก็ไม่เคยกินเนี่ย
โอ้หน้าเพื่อนให้มากเลยอ่ะคือเราเคยดูโชว์ของเขาครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนเขาโชว์เป็น การ์ตูนฮีชิอิตเป็นภาพอนิเมะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เล่นดนตรีประกอบ
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยนิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
เอาแต่นี่เป็นเวทีใหญ่มากเลยนะคนก็มุ่งหน้าไปที่นั่นอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นเวทีหลักเลยก็คือมีแทบทุกแนวอะไรเงี้ย
มีแต่วงดังๆไปเล่น
ใช่แล้วยังมีปากช่องสเตจปากช่องสเตจบอกว่าเป็นเวทีที่ สามารถจะมาเรียกว่าแจ้งเกิดกันได้
อ๋ออย่างเช่นมีแก๊สโนวานี่
ใช่แล้วมีภูมิจิตงี้ โทบัสโก้งี้น็อกเป็นน็อก
วงใหม่ๆเลย
เป็นขายของเลยเดียว เฮฮากันเลย มาเพียบมาเพียบ เอ้ย
แบบค่ะมีแบบเป็นสีดำ30 บาท แล้วก็มีแบบเป็น glitter แบบนี้ แล้วก็สีนีออน 60 บาท ไล่ไหนก็ได้เอาแบบไหนดี
อันนี้นี่สีดำใช่ไหมฮะ
สีดำสี
อันนี้เป็นสีเรืองแสง
สะท้อนแสงแล้วก็แบบ glitter วิงวิงอันนี้
อ๋ออันนี้เพื่อนผมเอาแบบนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อได้เลย
อ๋อได้โอ้โหได้
ได้ครับ
ดีไหมคะ
ตกลงแล้ว
glitter
ดีครับหาอยู่พอดีเลย
โดดเด่นหน่อยนี่เลยมันเลือกลาย
ไปเลย
ไปเลย
เลย
โอ้โหมีลายอะไรบ้างครับ
ตามนี้เลยค่ะ
ก็ลายมีเท่าที่เห็นเนี่ยครับลายแบงค์ลายมันใหญ่มากลายควาย
เพื่อนผมเอาลายควายครับเพื่อนผมเอาลายควายครับ
เพื่อนผมเอาลายนี้ฮะ
เดี๋ยวจะลายเธอเที่ยวไทยประกาศ
เพื่อนผมเอาลายนี้ฮะ
ศักดา และเป็น glitter ด้วยสีม่วงเลยดีไหม
โอ้ดู
ได้ครับ
สีม่วงด้วย
ชัดเจนเลย
ก็นี่ไงนายเลือกให้เรา
นอกจากสวยแล้วยังมีวิสัยทัศน์ด้วยนะฮะ
ใช่ไหมคะ
เลือกให้เราเราก็เลือกให้นายเว้ย
อ๋อ
เอาสีอะไรครับ
อันนี้ครับ
สีอะไรครับ
ครับเอาสี
เอาสีอะไรครับ
สะท้อนแสงมีสีอะไรครับเอาสีน้ำเงินก็ได้ครับสีเงิน
อ๋อ
สีน้ำไม่คือจะเป็น
ก็ได้ครับ
สีน้ำเงิน
เอ้ย
กากเพชรหรือว่าจะเป็นสะท้อน
glitter
glitter
แสง
อ๋อเอา
กากเพชรดิ
อ๋อกากเพชรก็ได้ครับกากเพชรก็ได้ฮะ
โอเคครับ
อันนี้เลือกให้เราบ้าง
ของเพื่อนก็เอาเป็นอันนี้ฮะแล้วก็เป็นสะท้อนแสงสีชมพูแล้วกันครับ
โอเค
โอเคครับ
ดูมันดูแบบสตอดี
โอเคครับ
<laughs> สตรอเบอรี่ดีครับต้องจ่ายตังค์ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเท่าไหร่ครับผม
ได้เลยครับ ลายละ60ครับ
120เดี๋ยวนะฮะ ดึงตังค์ออกมาก่อนนะฮะ โอมขยุกขยุย น่าแล้วจะกลับบ้านยังไงกันเลยเนี่ยขอบคุณมากครับ
ขอให้สนุกครับ
ฮะโอ้ตัวฮะ
ทางนี้เลยค่ะ ทางแป๊บนึงนะลูก
ร้อนแสงด้วย โอ้ เอาจริงปะเนี่ย ครับโอ้โห
อะไร
อาตามตรงไหนดี
ตรงนี้เลยครับเอาหนึ่งหนึ่งตรงก้ลางเพื่อนเลยครับ
ได้ ได ได้ได้
เป็นเพื่อนรักกันมานานจะหักกันก็วันนี้นี่เองสีชมพูเลยเพื่อน
พูดเหรอ
สีชมพูเลย โอ้โห ตรงกลางพอดีนะฮะ ป๊าบ
เสร็จแล้ว
แล้วค่ะ
อ่า
ตาผมแล้วสินะอย่าลืมไปด้วยครับคุณตรงไหนครับคุณเลือกมาเลยครับ
ตาคุณแล้วล่ะครับ เลือกมาเลยใช่ไหม
ครับผมเป็นเพื่อนคุณมานาน
อย่างคุณก็ต้องตรง
เฮ้ยทำไมคุณอย่างนี้ล่ะ
โอเคโอเคอย่ายิ้มดิอย่า
อ่
อึบอึบไว้อึบอึบหนึ่งสองสามอึบนะ ยังเลย
เขียนคืนบ้างได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ขอเขียนเองทีละ
พี่มีกระจกไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้
บูธเราเซอร์ไพรส์ไงแบบว่าสวยไม่สวยไปดูข้างนอก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จะเสร็จไหมอย่างเงี้ยมันจะเสร็จไหมอย่างเงี้ย
ผมเอาคืนไปอีกทีได้ไหมฮะ
ก็เสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายอีกลายหนึ่งขออีกลายได้ไหม เออ
อ่า โอเคโอเคเสร็จก็เสร็จเสร็จก็เสร็จเสร็จก็เสร็จ
เดี๋ยวช่วยพัดให้แห้งก่อนช่วยพัด
พี่ครับผมจ่ายอีก60ได้ไหมผมขออีกอันหนึ่ง ผมจะแปะมันทั้งหน้าเลยคราวนี้ โอ้โห ถ้าเพื่อนจะทาขนาดนี้อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยฮะ
เอาเหรอ
คราวหน้าเอาปืนมายิงหน้าบ้านดีกว่าฮะ
มันล้างออกนะ
ล้างออกแล้วพี่ดูควายของมันสิเรียบร้อยเชียวเราเลิกคบกันนานแล้วเรามีเพื่อนใหม่แล้วขอไปเที่ยวด้วยนะครับขอไปเที่ยวด้วยนะครับ เรามีเพื่อนใหม่แล้วเราไม่ไปกับนายแล้วไปไหนกันครับ ออกไปไอ้เพื่อนทรยศ อันนี้มาครั้งแรกเลยป่ะครับ
มาครั้งแรกค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
เคยมาครั้งแรกแต่มาครั้งที่สอง
มาครั้งที่สองแล้วเหมือนกันเลยมาครั้งที่สี่แล้ว ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อเนยค่ะ
เนยชื่ออะไร
ค่ะ
นุ่นนะฮะนุ่นอ๋อนี่ชื่ออะไรครับ
แอมค่ะ
แอม เห็นชื่อเนยอย่างนี้อยากไปขนมปังเองเลย แม่ตอนนี้เพื่อนเรานี่เอาที่คนติดตามผู้ติดตามชื่อแป้ง เขาลึ่งแล้ว เราเนี่ยไปเวทีไหนกันครับ
ว่าจะไปคาวเตะก่อน
ไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ไปด้วยครับ ไปเพื่อนชั่วออกไป ทำไมวงคุณกวางเดอะมูสทำกับเราอย่างนี้
เดี๋ยวเรามีเพลงต่อไป
อ๋อ หวัดดีอีกที แต่ว่ายังมีต่อให้เราดูอีกสักเพลงสองเพลง
ถ้าอยากดูก็ขึ้นไปข้างบน
ไม่ใช่นี่เป็นพ็อป
ส่วนใหญ่มากับเพื่อนครับเขามาหาแฟนที่นี่เอา จริงป่ะ
ครั้งสุดท้าย ฉันแค่เพียงอยากพบเธอก่อนไป ขอ หยุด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 จูบฉันหน่อย ให้นานกว่าทุกที ได้ไหม ว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอ จะจากฉันไป
การที่เสียสละให้คนรักมีความสุขครับให้เขาไปมีความสุข
45 ฟาวต่อ The Moose อยู่
โอ้ยโอ้ได้อยู่เลยเนี่ย
เมื่อผมเห็นเขามีความสุขแล้ว
อันนี้
เฮ้ย
ผมก็ย่อมมีความสุขตามครับ
ที่เนี่ยมีบอดี้สแลมแน่นอน
แม้ว่าผมต้องเสียใจมากเท่าไหร่ก็ตามครับ
เราไปตอน
นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเจ้าชายกับเจ้าหญิงครับ
ร้านเนี้ย ใหญ่สุด
โทษนะเพื่อน
ผมรบกวนขอดูมือเจ้าชายกับเจ้าหญิงที่บิ๊กแมนชั่นหน่อยได้ไหมครับทุกคน ชูขึ้นมาให้สูงสุดฟ้าเลย เราโดดกัน สุดยอด
เออชอบเพลงนี้ว่ะ กูจำท่อนฮุกได้อย่างเดียว
เป็นใครเข้าใจ ว่าฉัน รักเธอ ต่างกันมากมาย ได้เหมือนเจ้าชาย ในนิทาน